วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็เกี่ยวกับการใช้สิ่วเซาะ เพราะนั้นสิ่วมันจะมีสองหน้านะครับ คือหน้าที่ slope กับหน้าที่ตัดตรงนี้นะครับ ให้เอาด้านที่ตัดตรงเนี่ย อ่า ออกนอกนะครับ เวลาในการเซาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือออกนอกออกอยู่ด้านนอกหมดนะครับ เราจะได้งานที่เรียบตรงลงไป แต่ถ้าเราไปเอาด้าน slope ออกนอกเนี่ย ไม้มันจะถูกกิน ด้านนี้จะถูก กินเข้าไปด้วย แล้วก็ slope ลงไปนะครับ เอาด้านนี้นะครับ เราก็ใช้สิ่วนะครับ เดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องออกแรงมากนะครับ ให้ รู้สึกว่าสิ่วกินเข้าไปในไม้ก่อนนะครับ พอเราเดินเส้นได้รอบแล้วนะครับ เราก็ เอียงสิ่วแบบนี้นะครับ ค่อยๆเซาะ อย่างนี้นะครับ โดยที่ให้ด้านตัดตรงหงายขึ้นนะครับ นะครับ เพราะตรงนี้มันก็จะกัดไปถึงตรงที่เราตัดตัดไปตอนแรกนะครับ พอเราได้อย่างนี้เราค่อย อ่า ก็หันกลับมาด้านนี้นะครับ ระวังไม้ฉีกนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเกิดรอยตัดที่เราตัดไว้ ที่เราเดินเส้นไว้มันจะฉีกนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ ตัดลงไปอีก เซาะลงไปอีกนะครับ ทำไปอย่างเงี้ยครับ จนไปถึง จุดตำแหน่งที่เราต้องการ ความลึกที่เราต้องการนะครับ วิธีที่สองเราก็ใช้เราเตอร์นะครับ เราก็ ใช้รั้วนะครับเป็นตัวตั้งระยะ แล้วเราก็ตั้งความลึกตามที่เราต้องการนะครับสำหรับผู้ที่ใช้เราเตอร์นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ก็เข้าไปดูคลิปการใช้เราเตอร์เบื้องต้นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เราก็ตัวนี้ผมทำ stop ไว้ไม่ให้เวลาที่เดินเราเตอร์ไปมันมันเลยรูนะครับ แล้วแต่เราครับอันนี้ผมก็ทำไม้กันไว้เพราะนั้นเวลาที่เราเตอร์เดินไปนะครับ พอเราเตอร์มาชนตรงนี้มันก็จะอยู่ตำแหน่งดอกของตรง เส้นที่เราต้องการนะครับ เราก็ใช้ลักษณะว่า กดลงไปแล้วยกขึ้นกดลงไปแล้วยกขึ้นนะครับ ก็คือใช้ทิ่มลงไปนะครับ ถ้าเป็นเราเตอร์ก็จะไวหน่อยครับแล้วเดี๋ยวเราก็ขยับรั้วมานะครับให้มากินเส้นฝั่งนี้ ครับเราก็มาเดินเก็บรอยฟันปลาอีกที ทีนี้มันยังเหลือตรงกลางอีกนะครับเราจะใช้สิ่วก็ได้บางๆนี้เราก็เดินลากเลยได้นะครับเราก็ร่นรั้ว หาระยะรั้วใหม่ นี่มันก็เจอตามขอบนี่มนตามดอกเราเตอร์นะครับ เราก็ถึงมาใช้สิ่วเก็บเอานะครับ วิธีที่สามก็คือการใช้แท่นเจาะเดือยเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเจาะออกมาก็จะเป็นช่องเหลี่ยมๆเลยนะครับ อันนี้วิธีนี้ก็จะสะดวก ถ้าเรากัดไปทีละครึ่งเนี่ยมันจะกดทีเดียวได้เลยมันไม่กินกำลัง แต่ถ้าเรา กัดแบบเต็มดอกเลยอ่ะมันจะค่อนข้างจะกินกำลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของ Big Wood นะครับ นี่ผมซื้อมาตั้งแต่หกปีที่แล้วนะครับ